ค่ะ
พี่ว่าพี่ค่อยๆเริ่มตัดแต่งกิ่งมัน
นี่ไง
อ๋อ
ค่อยเล็ม
ใจมาด้วยแต่เนาะผ่าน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 
นะ แล้วเราเอาเริ่ม
โอ
ผ่านไหมผ่านไหมแบบนี้
้ผ่าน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 
ก็คือ
แล้วเรา
ผ่าน
เบื้องต้นเนี่ยเราดูกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของต้น
เอาเริ่มเอาขึ้นสูงอีกหน่อยก็ดีนะ
ก็ดีพี่ ก็คือ
ตอนแรกเราดูห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของต้นหมายถึงว่า
เบื้องต้นเนี่ยเราดูกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของต้น
จาก จากจากพื้นดินขึ้นมาเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ตอนแรกเราดูห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของต้นหมายถึงว่า
ประมาณนี้ไม่รู้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จาก
ประมาณนี้แหละ
จากจากพื้นดินขึ้นมาเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อ่า ทีนี้เนี่ยเราต้องขยับขึ้นไปแล้วล่ะ
ประมาณนี้ไม่รู้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ ขยับขึ้นไปแล้ว
ประมาณนี้แหละ
เพราะว่าข้างบนมันแน่น
อ่า ทีนี้เนี่ยเราต้องขยับขึ้นไปแล้วล่ะนะครับ
ใบมันแน่นมาก ครับ ถ้าใบมันแน่นเนี่ย มันก็จะทำให้มันได้แต่เขาเรียกว่าอะไร เวลาพ่นยาพ่นอะไรมันก็
มันกระตุก
ได้แต่พ่นแต่มันไม่เข้าตรงข้างในไง
ใช่ใช่
สัญญาณกระตุก
อันนี้เอาออกได้แล้วเนาะ
ครับ ถ้ามันชี้ลงออกเลยครับ ตัวนี้ก็เอาให้มันรับแสงฝั่งนี้ก่อนก็ได้
ได้อยู่นะ
ครับผม
ดูดูสิ
มันกระตุก
แมลงมาลีมาแล้วเนี่ย อันนี้พี่เอาออกนะแมลงมาลีมันกัดไหม นี่ไงเห็นไหม รู้สึกเป็นคน มีความเชี่ยวชาญขึ้นมาเลยนะเนี่ย <laughs> คุณนิพารัตน์ดูสิคุณรถดูสิเห็นไหม เนี่ยหัวหน้าบอกว่า ยูไปตัดไปเลย <laughs> กิ่งนี้เอาตัวไหนออกมา อันนี้ทำไมมัน มันคาดกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับพี่
เดี๋ยวรอหัวหน้าก่อนไม่เข้าใจนะ
อัศวินครับ
เปลี่ยนให้พี่บ้าง
อ๋อ
เอากิ่งไหนออกวะ น่าจะมีกิ่งไหนกิ่งหนึ่งต้องไปกิ่งนี้ต้องไปไหม
อ๋อได้ได้ได้
อันนี้มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ใส่ใส่ตัวไหนพี่
อืมเพราะว่ามันจะไขว้กัน
แต่ว่ามันก็อันนี้มันก็ไปฝั่งนี้นี่มันก็มาฝั่งนี้นะ
ค่ะ แต่มันก็คนละข้าง
ก็ต่างคนต่างอยู่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากิ่ง
เอาเอากิ่งข้าง
ก็ไม่เป็นไร
เล็กออกก่อน
บนดีกว่านะว่าใน
ถ้าพี่ใส่ตัวเล็กแล้วพี่ก็
ฮะ
มือพี่เป้นะออก
เอาเฉพาะตัวปุ๋ยน้ำก็ได้พี่
อันไหน
ไอ้
เอา
นี่เหรอ
ตัวที่มันไม่สวยๆนะคะ
มาพ่น
นี่เหรอออกอ่ะ
ใช่ใช่เอาแต่กิ่งใหญ่ๆข้างบนไว้
ได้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 
มันจะได้โล่งๆเออน่ะมันโล่งเลย
นี่ อืม โล่งเลยนะแจ้งฟากเลยนะ
ได้ได้เป็น
อันนี้เนี่ย
ได้ได้ได้เออตัวนี้แต่อย่าลืมนะอย่าลืมเอาตัวตัวปุ๋ยน้ำที่ปีกระหอบเราไปพ่น
อันนี้มันจะอยู่ยังไง มันชิดกันอ่ะ
ถ้า
กับบางนะพี่มันจะเยอะ
พี่ว่าตัวนี้น่าจะออก
ถ้าพี่เป้จะเอากิ่งใหญ่ก็เอาตัวนี้ออก
โอเคมันได้สองทางในการแตกรากและแตกยอด
ตัวนี้เหรอ
ใช่
ตัวนี้เหรอ
ครับครับ
ตัวข้างบนนะคะ
เดี๋ยวสิ
เพราะว่ามันมันติดกัน
สอง สองกิ่งนี้กิ่งไหนควรออกคุณอัศวิน
ไหน
กิ่งนี้กับกิ่งนี้มันต้องออกไหมมันชิดกันไหม
มันไม่ออกก็ได้พี่
เหรอ
ตอนนี้เนี่ยต้นต้นต้นใช่ใช่ต้นต้นเราเนี่ยมันยังเล็กอยู่
มันสวยใช่ไหม อืม
เดี๋ยวเราจะมาตัดอีกรอบหนึ่ง
อืม
ตอนมันโต
อืม
ครับเราจะมาแต่งอีกรอบหนึ่งพี่
อืมอันนี้เอาตัวไหนออกเอาตัวนี้ออกดีไหม
ตัวนั้นเราออกเลยพี่เพราะ
เอาออกทั้งกิ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันไม่เจอแดดละ
ยัง
เออและกิ่งมันก็ไม่สวยคือมัน ทรงมันไม่งาม
อันนี้ก็เอาออกนะ
มันดันลงมา
อันนี้นะ
ครับ
อันนี้ออกอย่างนี้ดีไหม
ไหนตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้ออกเลยพี่
เอาออกได้กี่กิ่งกิ่งนี้
ครับเอาเอากิ่งเดียวพี่พอพอแล้วพอละโอเค
กิ่งนี้นะ
วันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะครับเอาออกกิ่งหนึ่งเริ่มโล่งแล้วเริ่มโล่งแล้ว
เห็นไหม อืม ลำต้นมันโตเพราะว่าพอเราตัดใจแต่งกิ่งนะเราก็ไม่ค่อยเข้าใจลำต้นมันก็โต
ครับ พอแต่งเสร็จมันก็โตมันก็งามมันก็สวยเลยพี่
อืม โตขึ้นโตขึ้นมากเลยแต่อันนี้มันมันน่าจะน่าเอาไตรโคโนมาใส่นะสีเขียวนี้
อ่ะ ควรจะเออใช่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 
อ่าพี่พี่มีอยู่
เราเอาไตรโคโนมาใส่เนาะมันก็เลยเขียว
อืม เดี๋ยวฝนหยุดก่อนเดี๋ยวพี่จะใส่เขียวนั่นคือเขียวเชื้อรานั้น
เขียวเชื้อราไตรโคโนมา
อ่า นี่
อ๋อพี่ต้องเข้าใจว่ามันกระตุกกระตุกใช่ไหมพี่ อ๋อตอนนี้อยู่บ้านจิ้ม
สัญญาณกระตุกเพราะฝนตกปะ อันนี้อันนี้อันนี้เอาออกนะ ไปดูแล้วมันก็
โอเคโอเคพี่ได้ได้โอเค นี่
นะ
เอาเอาเอาเดี๋ยววันนี้พามาดูต้น ต้นต้นแรกก็
คุณวิภารัตน์ ไอ้ร่มสีเขียวพี่อยู่ในรถพี่อ่ะ
ฝนเริ่มตกแล้วทีนี้
อ่าร่มสีเขียวอยู่ในรถอ่ะร่มสีเขียวพี่
โอ้ทุกท่านครับฝนก็จะตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าร่มแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไม่ได้ล็อกค่ะอยู่ด้านหลังน่ะ แต่ว่ารถร่มก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ก็ได้อยู่ นี่คุณนุชดูสิ
อันนี้แต่งกิ่งนะคะทุกคน
มาแต่งกิ่งมาดู
แต่งกิ่งทุเรียนสองปีแปดเดือน
แต่งกิ่งกัน มาดูสิดูสิ
อืมสุดยอดมากเลย
เราบอกสองปีครึ่งสองปีครึ่งแต่มันก็เวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะ
มันโตมากเลยนะคะ
มันโตมันโต
จากที่
มันโต
ไม่ไม่ใช่เซียนทุเรียน แต่ปลูกทุเรียนรอด
พี่เหรอ
โอ
ไม่เซียนอะไรทั้ง้สิ้นแต่ว่า
แปลงนี้นะครับ
ปลูกรอดเพราะว่ามีโค้ชดีแล้วก็มีปุ๋ยดี
นี่
ไม่เซียนไม่เซียน
มีโค้ดดีแล้วก็ปุ๋ยดีนะคะ
ใช่ไม่เคยปลูกปลูกไม่เป็น
แต่รอดแล้วก็โตด้วย
<laughs> เขาบอกเขาบอกให้เฮ็ดหยังหอยก็เฮ็ด <laughs> เขาบอกให้ใส่ปุ๋ยก็ใส่ เขาบอกให้ใส่ปุ๋ยหยังก็ใส่เขาบอกให้ตัดอันใดก็ตัด เนาะคุณนุชเนาะ
อืมค่ะ
มีโค้ชดี
นี่สุดยอดมากเลย ของหนูสองปียังไม่เท่าของพี่เป้เลย ของหนูเท่านี้ <laughs> ไอ้ต้นมันเท่าอันเนี้ย
นะ จริงเหรอของพี่มันโตขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
แต่ของพี่เป้มันโตมากเท่าของหนูสิบเท่าเลย
ดูดิ ดูมันโตเลย
วิภารัตน์
นี่นะคะ สุดยอดมาก นี่ อันนี้คือมาแต่งกิ่งนะคะ
ร่มมันนั้นคุณอ้นร่มนั้นทำให้ดีๆหน่อยได้ไหมคุณอ้น ร่มมันมันมีอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่พี่ว่านะ
นี่สุดยอดละ
โอเคอยู่นะเย็นดีนะคุณนุชเอา
โอ้
มีหมวกบานบานอยู่คุณอ้นเอาหมวกบานบานอยู่ในอยู่ในรถอันนั้นให้คุณนุชแน่
นี่นะคะ ทุเรียนใครปลูกทุเรียนไม่ได้ก็เนี่ยสอบถามได้นี่คืออาจารย์เลยนะคะ
นี่นี่นี่มาดู
เริ่มเชี่ยวชาญแล้ว
ต้นนี้นะโตขนาดนี้
เป็นไรคะนะ
นี่นี่ให้คุณอ้นทำให้เนี่ยมันมันหักหักอยู่เนี่ยเห็นไหมร่มเพิ่นกระดาษเขาจะดูตูน
<laughs> เราแบบว่าธรรมชาติมากนะคะ ทุกคน
อันนั้นมันธรรมชาติลงโทษ
เราแบบว่าทำงานแบบกลางสายฝน
อ่าฮะ
ฝนตกนะคะตอนนี้
ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละสวยขึ้นมาแล้ว
เราอยู่ที่บ้านนางเติงอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร
ไม่ไม่เข้ามาของเรา
ขอบคุณค่ะ
นะคุณรถคุณรถถ่ายหน่อยอ่ะ
สามองค์ประกอบเนาะ
สองครับ
นี่นะคะทุกคน
แปดร้อยสิบเจ็ดบาทที่จังหวัดไหนครับ
สวัสดีนะคะใคร
อันนี้อันนี้ดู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 
ที่อยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับต้นทุเรียนนะคะ
ดูต้นนี้
ก็โทรเข้ามาได้
คือนี่ค่าส่งประมาณ
หัวหน้าก็ไม่
ต้นนี้นะ
ร้อยหก
อยู่
ต้นนี้กี่ปีนะ
ร้อยแปดสิบบาทพอแล้ว
ต้นนี้ก็เท่ากันกับต้นเมื่อกี้สองปีแปดเดือนเท่ากัน
อืมต้นสองปีแปดเดือน
ก็ใช่ใช่
เห็นไหม
ต้นสองปีแปดเดือนนะคะ
แต่ใบมันเขียวเขียวนะดูสิ
ดูใบดูใบ
นะใบมันดูสิ
เอ่อรวมค่าส่งเนาะ
หลังจาก
โดนแมงแล้วเนี่ยแมงกัด
หลังจากแต่งกิ่ง
เดี๋ยวนะครับ
ต้นเขาก็จะอวบๆหน่อยนะคะ
เนี่ย
เอ่อส่งของที่
ต้นมัน
ตัวแทน
เท่าขาพี่แล้วอ่ะ แต่ก่อนอ่ะเท่าขาคุณอัศวินคุณอัศวินขาเล็กกว่าพี่อ่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทครับ
แต่อันนี้เท่ากับขาพี่เลยโอ้ตายแล้ว นะ
ผลงานการใช้ปุ๋ย
ดูดูดู เจ ซี หกสามสาม และปุ๋ยน้ำสี่สหายของ เจ เอ็ม ซี และซุปเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ปุ๋ยเดอะฮีโร่ พี่ตั้งชื่อให้ใหม่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ นะ
ฉีดพ่นทุกกี่วันนะคะพี่ปูเป้
พี่พ่นทุกๆสิบห้าวันเพราะทุเรียนมันเริ่มโตแล้วพี่พ่นทุกๆสิบห้าวัน
สิบห้าวัน ทุกสิบห้าวันพ่นนะคะ
อ่าอันนี้คือประสบการณ์ผู้ใช้จริงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
บางคนเขาก็พ่นถี่กว่านี้นะ แต่พี่ว่าพ่นประมาณนี้แหละ สำหรับพี่นะ อ่า
ต้นสองปีแปดเดือน
อืม นี่ไง
เจ้าของสวนตัวจริง
นี่ไง
ทำเองทุกขั้นตอนนะคะ
ทำเองทุกขั้นตอนมันจะได้ทำเป็นไง นะ
ทุเรียนมือใหม่แต่ตอนนี้กลายเป็นทุเรียนมือ
อืม
ถึงแล้ว
อาชีพไปแล้วนะคะ
เอาโทรศัพท์จะไปด้วยสัญญาณจะดี
นะ
คือปล่อยสัญญาณอยู่นี่
อันนี้รับหน่อย อันนี้เอาไปจูดตรงนี้